และแล้วก็มาถึงตอนที่ สี่ นะครับผมเป็นตอนที่บอกเล่าถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Year Beast Brawl Event นะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สอง มีนาคมนะครับ กิจกรรม Year Beast Brawl คืออะไรนะครับผมกิจกรรม Year Beast Brawl นะครับผมจะเหมือนกับ Normal Match เลยนะครับผมยกเว้นแต่ว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมี Year Beast กันทีมละ หนึ่ง ตัวนะครับผมเพื่อใช้ในการร่วมต่อสู้ Year Beast นะครับผมจะปรากฏตัวออกมาทุก ห้า นาทีนะครับผมเพื่อร่วมต่อสู้กับเรานะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะปรากฏตัวออกมานานไหมนะครับผมในนี้ไม่ได้แจ้งไว้ เราสามารถใช้ ability point สำหรับอัปเกรดสกิลของ Year Beast เพื่อให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับผมโดย ability point และสกิลของ Year Beast นั้นผมจะค่อยๆพูดรายละเอียดทีหลังนะครับ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรม Year Beast Brawl นะครับผมกิจกรรมนี้จะมีช่วงเวลาให้เข้าร่วมสั้นๆนะครับผมช่วงละ สิบ นาที ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมจะปรากฏขึ้นแบบสุ่มในแต่ละวัน โดยจะมีเวลานับถอยหลังจนกว่าจะถึงช่วงเวลาดังกล่าวให้ คนที่เริ่มเกมในช่วงเวลา สิบ นาทีดังกล่าวนะครับผมจะถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมนี้ แต่ว่าจะต้องเล่นเฉพาะหมวดที่ไม่ใช่แรงนะครับผมหมวดแรงไม่สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์เป็นต้นไปนะครับผม สำหรับการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Year Beast นะครับผม เราสามารถใช้ Ability Point เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Year Beast ได้นะครับผม โดย Year Beast เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ ก็คือสาย Support Combat และ Speed นะครับผม แปลเป็นไทยก็คือสายสนับสนุนต่อสู้และความเร็วนะครับผม โดย Ability Point นะครับผมจะถูกรีเซ็ตทุกครั้งที่จบการแข่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ให้เต็มที่นะครับผม ไม่จำเป็นต้องกลัวว่ามันจะหมดนะครับ ข้อมูลสกิลของ Year Beast นะครับผมไม่มีในอัปเดตนี้นะครับเพราะผมไปหามาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพูดให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับ เราสามารถควบคุม Year Beast ได้นะครับผมโดยใช้ Ability Point ในการควบคุมมันนะครับผม การควบคุมทำได้ตั้งแต่ Warp Year Beast ไปในเลนที่ต้องการนะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สอง เท่าชั่วคราวหรือว่า Double Damage นะครับผมเพิ่มสกิล ulti ของซีอุสให้นะครับผมหรือว่า Thunder God Blade นะครับผม Year Beast นะครับผมจะทำงานอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปควบคุมมันตลอดเวลานะครับผมมันเป็น เอ ไอ มันเดินของมันเองได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมเขาก็เน้นย้ำเอาไว้นะครับผมว่าอย่าลืมใช้ ability point ให้หมดนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่จบกิจกรรมในแต่ละตาเนี่ยคุณก็จะได้ ability point กลับมาเท่าเดิมนะครับผมพูดง่ายๆก็คือการที่คุณเติม ability point นะครับผมมันคือการเพิ่มจำนวนสูงสุดของ ability point ที่คุณใช้ได้ในแต่ละรอบนะครับผมไม่ใช่ว่าใช้แล้วมันหมดเลยนะครับ Ability Point หาได้จากไหนบ้างนะครับผม Ability Point เนี่ยหาได้จากหลากหลายแหล่งนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือการซื้อ Crystal Maiden Arcana นะครับผมคุณก็จะได้ Ability Point สองพันสี่ร้อย เนี่ยแถมมาด้วยนะครับผมหรือคุณจะซื้อ Ability Point แยกเองก็ได้นะครับผมมันจะมีขายใน store นะครับผมแบบ หนึ่งพัน Point ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แบบ สองพันสี่ร้อย Point ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับผม หากคุณร่วมกิจกรรม Year Beast Brawl นะครับผมไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะชนะนะครับผมคุณจะได้ หนึ่งร้อย Point ต่อการจบ หนึ่ง ตานะครับ หากคุณมี Arcana ของ Crystal Maiden นะครับผมแล้วคุณไปเล่นชนะนะครับผมคุณก็จะได้ หนึ่งร้อย point นะครับผมหากคุณเล่นชนะนะครับผมแล้วเพื่อนคุณในทีมเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่มี Arcana ของ Crystal Maiden นะครับคุณก็จะได้ ยี่สิบห้า point นะครับ การ recycle item นะครับผมคุณก็จะได้อีก ยี่สิบห้า point เหมือนกันนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมมันจะมีกิจกรรมรายวันนะครับที่จะให้ point คุณฟรีๆนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม ของรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับผมหากคุณร่วมกิจกรรมแล้วคุณเป็นทีมที่ชนะนะครับผมคุณจะได้เซตของฮีโร่แน่ๆนะครับผมหนึ่งเซตนะครับ ได้ถ้วยนับจำนวนครั้งที่คุณชนะด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ หนึ่งร้อย ability point นะครับผมอันนี้คือ คุณจะชนะหรือแพ้คุณได้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนี้ไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะครับผมแต่สามารถส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนได้หนึ่งครั้งนะครับ ของรางวัลอื่นๆนะครับผมที่ได้จากกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะมีพวก loading screen กับ Courier นะครับ หากคุณชนะกิจกรรมนี้หนึ่งครั้งนะครับผมคุณก็จะได้เป็น loading screen นะครับผม Ancient Rhythm loading screen นะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นรูปนี้นะครับ รูปใหญ่นี้นะครับ หากคุณชนะนะครับผมสามครั้งนะครับผมคุณก็จะได้ Red Horn Courier นะครับผมก็เป็นแพะแดงตัวนี้นะครับ ชนะสิบครั้งคุณก็จะได้แพะเขียวตัวนี้นะครับผมถ้าคุณมี ability point pool นะครับผมหรือว่ามี ability point ทั้งหมดเนี่ยเกิน แปดพัน นะครับผมคุณก็จะได้ไอ้แพะทองตรงนี้นะครับ ก็เท่านี้แหละครับผมสำหรับตัวของของรางวัลนะครับผม สุดท้ายนี้ขอจบไปที่สกิลของ Year Beast นะครับ เป็นข้อมูลที่ผมไปหามาเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีหลังได้นะครับ Year Beast นะครับผมสกิลจะมีทั้งหมด สาม สายนะครับ มีสาย Support Combat แล้วก็ Speed สกิล Support Level หนึ่งนะครับผมจะเป็น Healing Aura นะครับผมเป็นออร่าเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆตัวของ Year Beast นะครับผม True Sign นะครับผมเป็นสกิลเลเวลสองของ Year Beast นะครับผมจะมีผลเหมือน gem นะครับผมแล้วก็แถม Smoke Aura มาด้วยนะครับ ถ้าคุณอยู่ใกล้ Year Beast คุณจะได้ผลของ Smoke นะครับผมเหมือนกับ Smoke of Dissent เลเวลสามนะครับผมสามารถที่จะชุบฮีโร่ที่ตายใกล้ๆ Year Beast ได้นะครับผมโดยสกิลนี้มี cooldown ยี่สิบ วินาทีนะครับผม สายที่สองนะครับเป็นสาย Combat นะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับผมเมื่อ Year Beast โจมตีนะครับมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun ศัตรูเป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ เลเวลสองนะครับผมหากศัตรูสองคนอยู่ในระยะใกล้นะครับผมก็คือระยะ ห้าร้อย นะครับผมก็จะ stun และสะท้อนการโจมตีนะครับ หากศัตรูเกิน สอง ตัวอยู่ในระยะ สามร้อย นะครับผมจะบังคับให้ศัตรูเนี่ยโจมตีตัวเองเป็นเวลา สองจุดห้า วินาทีนะครับผมเหมือนกับ Berserk Call ของ Axe เลเวลสามนะครับผมจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหมูน้อยนะครับผมในระยะ หนึ่งพัน นะครับผมเป็นเวลา สี่ วินาที อันนี้ก็คือ Hex เป็น เอ โอ อี นะครับ สายสุดท้ายนะครับผมเป็นสาย speed นะครับผมก็คือจะเพิ่ม Attack Speed Aura นะครับผมหรือเป็น Aura เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เลเวลสองนะครับผมหากมีศัตรูสองตัวอยู่ในระยะ ห้าร้อย นะครับผมเพื่อนในทีมจะได้ Haste เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ เลเวลสามนะครับหากฮีโร่ของเรานะครับผมอยู่ในระยะ เก้าร้อย นะครับผมแล้วใช้สกิลนะครับ มีโอกาสที่สกิลจะไม่มี cooldown นะครับผมโดยมีโอกาสทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิลของ Year Beast ถ้าเกิดคุณฟังไม่ทันนะครับผมดูใน description ของวิดีโอนะครับผมมีเขียนไว้ให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรายละเอียดต่างๆของเทศกาลประจำฤดูใบไม้ผลิหรือว่า New Bloom Festival นี้นะครับผมผมได้อธิบายตั้งแต่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามจนถึงตอนที่สี่นะครับผมคิดว่าเนื้อหาเนี่ยน่าจะครบถ้วนแล้วก็ละเอียดเพียงพอนะครับผมให้คุณสามารถที่จะร่วมกิจกรรมนี้กันได้อย่างสนุกที่สุดนะครับแต่หากคุณมีคำถามข้อสงสัยติข้อติชมอะไรก็ตามนะครับผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ในตัวของ YouTube ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้ Subscribe เพราะว่าผมจะทำวิดีโอแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่มีการอัปเดตตัว Dota 2 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก่อนจากลานะครับขอฝากเพจไว้เพจหนึ่งนะครับผมเป็นเพจของผมเองนะครับผมเคยทำไว้นานมากแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำต่อนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับผมยังไม่ได้ทำต่อนะครับก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาทำต่อแล้วนะครับผมสำหรับเพจ Dot Indy นะครับคุณสามารถเข้าไปที่ facebook dot com slash dot indy นะครับผม D O T I N D Y นะครับผมก็มากดไลค์กันไว้ก่อนได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมก็คงจะกลับมาอัปเดตนะครับผมเพราะว่าไม่ได้อัปเดตนานมากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ